หากไอ้พวกม็อบปลดแอกนี้เกิดชนะจริงธนาธรได้มาเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีจริงผมจะบอกเลยประเทศไทยจะประสบกับความเสียหายอย่างคาดเกินประมาณครับฮ่องกงเป็นประเทศคืนเอกราชให้ฮ่องกงคืนเอกราชให้ฮ่องกงมึงบ้าไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงวันนี้มาในชุดดำครับจะได้กลมกลืนกับม็อบแม่ เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากจะเลือกข้างผู้ชนะ ไม่มีทางหรอกครับผมบอกได้ว่าม็อบนี้นะครับหากยังไม่เลิกนะครับยังยอมเป็นเครื่องมือแก่ผู้บงการชักใจอยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นไอสหรัฐอเมริกาจนมาถึงไอตีทอนนะครับรับรองได้ครับดูแลลูกหลานของท่านได้ดีลูกหลานทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจากข้อมูลที่รับมาเพียงด้านเดียวอันนี้ก็เป็นความห่วยของรัฐบาลและอำนาจรัฐที่ไม่สามารถจัดการบริหารข่าวสารที่ถูกต้องให้ไปถึงประชาชนได้เด็กก็รับข่าวสารด้านเดียวมันก็จะเกิดภาพปรากฏเป็นแบบนี้สถาบันทิศทางไทยก็ทำไปเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่พูดเพื่อเอาดีใส่ตัวหรอกครับแต่สื่อทั่วไปตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสโลกโซเชียลมันนำพาไปนะครับก็โหมกระหน่ำไปตามโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นไม่มีใครไปเจาะไปหาข้อเท็จจริงว่าอะไรเป็นอะไร ในการชุมนุมเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบริเวณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไอ้ม็อบเผด็จการปลดแอกเลยอยู่ๆตะโกนฮ่องกงเป็นประเทศคืนเอกราชให้ฮ่องกงคืนเอกราชให้ฮ่องกงมึงบ้าไหม ที่ผมต้องถามแบบนี้มึงบ้าหรือเปล่าทำไมต้องถามว่าบ้าหรือเปล่า ทำตัวให้ดูเป็น ม็อบประชาธิปไตย มีความเป็นสากล ประชาธิปไตยไร้ เชื่อมโยงคือไม่เคยเข้าใจอะไรที่บอกไม่เคยเข้าใจอะไรเนี่ยคืออะไรล่ะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับหากไอ้พวกม็อบปลดแอกนี้เกิดชนะจริงธนาธรได้มาเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีจริงผมจะบอกเลยประเทศไทยจะประสบกับความ เสียหายอย่างคาดเกินประมาณครับท่านผู้ชม เพราะอะไรครับเพราะไอ้การปั่นกระแสที่เกิดขึ้นได้และไปยุ่มย่ามกับฮ่องกงเนี่ยที่ดูทำให้ดูเท่ดูเชื่อมโยงเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้าย ที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศในอนาคตระยะยาวต้องเรียนอย่างนี้ครับ ที่ฮ่องกงที่ผมพูดว่าไอ้ม็อบพวกนี้มันมีเบื้องหลังมาตลอดวันหนึ่งเนี่ยนะครับไอ้ South China Morning Post หนังสือพิมพ์ของจีนก็ออกมาแฉ นะครับว่าที่มีไอ้คนจีนคนหนึ่งเนี่ยครับตามรูปภาพเนี่ยนะครับ ที่กำลังให้ดูเนี่ยนะครับคนจีนคนนี้ชื่อคงซุยกันอะไรเนี่ยนะครับมีภาพโปรไฟล์เรียบร้อยนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้โปรไฟล์ที่ออกมาและบอกว่าเป็นคนจีนเนี่ยนะครับโพสต์ปลุกระดมปลุกเร้านะครับใช้จิตวิทยาต่างๆเนี่ยนะครับกลายเป็นไอ้ฝรั่งเนี่ยที่มีภาพอยู่ข้างๆชื่อไบรอันเคิร์น เป็นใครครับอยู่ในองค์กรแอมเนสตี้มันในประเทศไทยแอมเนสตี้นะครับปากมันต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนแต่ CIA แทรกซึมอยู่ข้างหลังนะครับทำท่ารับเงินเปิดเผยจากเน็ตนะครับองค์กรของสหรัฐที่เป็นทางการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน แต่นี่คือความ เลวร้ายที่เกิดขึ้นในฮ่องกงอีม็อบไทยมาตะโกนแน่ฮ่องกงเป็นเอกราชฮ่องกงเป็นประเทศคืออย่าว่าแต่มันต้องศึกษาประวัติศาสตร์จีนเลยครับว่าดินแดนแห่งนี้ไอ้ลัทธิล่าอาณานิคมอังกฤษไปยึดเข้ามาและยึดด้วยความเลวร้ายด้วยนะครับเอาฝิ่นไปขายในประเทศเขาเขาต่อสู้ไม่ให้ขายฝิ่นยกกองกำลังทหารกองทัพไปเข่นฆ่าเขาเขาแพ้ยึดเอาดินแดนเข้ามาแต่น่าเกลียดจะยึดเลยก็ทำว่าเซ็นสัญญาเช่าเป็น99ปีเป็น100ปียึดครองดินแดนเข้ามาแล้วก็สร้างวัฒนธรรมเลวๆทิ้งเอาไว้ใครไปยุ่มย่ามกับจีนในเรื่องความพยายามจะแบ่งแยกประเทศจะถูกตอบโต้จากจีนอย่างรุนแรงแม้แต่สหรัฐอเมริกาจีนก็ไม่กลัวและประกาศพร้อมรบกับสหรัฐอเมริกาอยู่ตลอดเวลาถึงกล้าประกาศว่าเขามีกำลังฐานเท่าไหร่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่เท่าไหร่เห็นไหมครับฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยว่าสิ่งเหล่านี้เคยเอามาศึกษาไหมนอกเหนือจากการเมืองของตัวเองนะกระโดดเข้าไปไอ้พรรคก้าวไกลกระโดดเข้าไปไม่เป็นไรเพราะคนวงการมันอยู่คนเดียวกันอยู่แล้วคนที่ control ทิศทางล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูภาพตอนนี้ในโลกโซเชียลของจีนในประเทศจีนซึ่งคนจีนส่วนใหญ่เขารักชาตินะครับเริ่มเผยแพร่ภาพที่เพนกวินไปถ่ายด้วยความภาคภูมิใจกับทูตสหรัฐกับโจชัววอง โยงใยให้เห็นนะครับ ความเกลียดชังในหมู่คนจีนจะเริ่มขยายและเกิดขึ้นเนี่ยจากเสียงตะโกนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไอ้แบบนี้รุนแรงไหมครับทำลายชาติไหมครับจีนเคยช่วยไทยมาครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเวียดนาม ยกทัพผสมผสานกับลาวกัมพูชาซึ่งอยู่ติดชายแดนไทยเพื่อจะเข้ามาปลดปล่อยภาคอีสานของไทยออกไปในช่วงหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา ต่อเนื่องนะครับ 2520 21 ปรากฏว่าจีนได้สั่งกองทัพเข้าโจมตีเวียดนามตอนเหนือ จีนเรียกว่าสงครามสั่งสอน เวียดนามต้องถอนทหารที่ประชิดชายแดนไทยทั้งหมดไปยันพื้นที่ตัวเองไว้ ไทยจึงรอดพ้นมาได้พอพูดได้ไหมครับว่านี่จีนมีบุญคุณกับประเทศไทย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชพลเอกชาติชายชุนวันนะครับพลเอกเปรมติลสุรานนท์พลเอกเกรียงศักดิ์ชมะนันท์คุณประสงค์สุนสิริผู้สร้างคุณูปการประเทศก่อนที่จะเห็นเป็นมาให้พวกเผด็จการปลดแอกไอ้ตีต่างด้าวเข้ามาก่อกวนเนี่ยนะครับมันมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาของมันไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยอุบัติขึ้น แล้วมาอยู่กันอย่างสุขสบายแล้วมาก่อกวนบ้านเมืองไม่ใช่ครับขอให้คนไทยทั้งหลายได้รับรู้แล้วก็ต้องช่วยกันครับจะรวมพลังกันในรูปแบบใดก็ตามแต่ อย่าปล่อยให้คนเหล่านี้ทำลายชาติบ้านเมืองของเราต่อไปสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย